สวัสดีครับ ผมชื่อนายวันชัย นำแก้ว มทับเจ็ด เลขที่ยี่สิบสาม นานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่งที่อุดมไปด้วยพันธุ์ไม้ มีหมาป่าผอมซูบตัวหนึ่งกำลังเดินทางตามหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะขอพรให้ตนเองนั้นมีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์แข็งแรง เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก หมาป่าผอมซูบตัวนี้ก็ได้เจอกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จึงเอ่ยถาม เจ้าต้องการสิ่งใด หมาป่าจึงตอบไปว่า ข้าอยากมีร่างกายที่สมบูรณ์ เหมือนกับวัว ต้นไม้จึงให้พรกับหมาป่า เมื่อหมาป่าได้กลายร่างเป็นวัว ก็โดนชาวนาคนหนึ่งสั่งให้เจ้าวัวตัวนี้ไปไถนา หลังจากที่โดนใช้งานอย่างหนัก ก็เกิดความเหนื่อยเมื่อยล้า เจ้าวัวตัวนี้เลยตัดสินใจที่จะไปขอพรกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง เมื่อเดินทางไปถึงเจ้าวัวก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟัง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลยเห็นใจ จึงให้พรกับเจ้าวัวอีกครั้ง หลังจากนั้นเจ้าวัวก็เอ่ยปากบอกไปว่า ข้าอยากเป็นม้า และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ให้พรกับเจ้าวัวอีกครั้ง เมื่อเจ้าวัวได้กลายร่างเป็นม้า ก็กลับถูกพระราชาผู้ปกครองนคร สั่งให้ทหารจับตัวไปเป็นพาหนะ จึงทำให้ม้าตัวนี้เกิดความเบื่อหน่าย ม้าตัวนี้เลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปหาต้นไม้อีกครั้ง เมื่อเจ้าม้ามาถึงก็ได้บอกกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปว่า รอบนี้ข้าขอเป็นพระราชาเสียเอง หลังจากนั้นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ให้พรกับเจ้าม้าอีกครั้ง เมื่อเจ้าม้าได้กลายร่างเป็นพระราชา จึงเดินทางไปที่ชายหาดเพื่อพักผ่อน แต่พระราชาบังเอิญเห็นเรือสำเภากลางทะเล จึงเกิดความต้องการที่จะเดินเรือ พระราชาจึงวางแผนสั่งให้ทหารไปตัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะสร้างเรือขนาดใหญ่ไว้สำหรับเดินทางในทะเล หลังจากนั้นทหารก็ไปพักผ่อนเพื่อที่จะเก็บแรงในการเดินทางพรุ่งนี้ พอรุ่งเช้าทหารรายนี้จึงออกเดินทางไปยังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเดินทางไปถึงจึงบอกกล่าวความต้องการของพระราชา ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โกรธมากที่ทำคุณไม่ขึ้น จึงบอกทหารว่าให้พระราชามาตัดเอง เมื่อพระราชาเดินทางมาถึง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้กล่าวถึงความไม่รู้จักพอของพระราชา และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้สาปให้เป็นหมาป่าผอมซู่เช่นเดิม หลังจากนั้นหมาป่าผอมซู่ก็ร้องไห้สำนึกผิดกับการกระทำของตนเอง และได้เดินทางออกจากป่านั้น และไม่หวนกลับมายังป่าแห่งนี้อีกเลย ข้อคิดเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สอนในเรื่องความโลภของมนุษย์ไม่รู้จักพอ ในที่สุดก็ไม่ได้อะไรเลย ตรงกับสำนวนที่ว่า โลภนักมักลาภหาย ขอบคุณครับ